สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงของทุกวันเกิดเลยนะคะ ให้กับวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เนาะ เป็นเดือนใหม่แล้วนะคะ เป็นวันที่สองแล้ว เมื่อวานนี้มีใครโชคดีถูกหวยบ้างคะ เม้นบอกกันบ้างนะนะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ ก่อนอื่นขอจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีๆ แล้วก็แม่นยำนะคะ คนวันอาทิตย์ขอสามใบค่ะ สำหรับวันที่สองกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ ใบแรกเป็น Queen Cup นะคะ ใบที่สองเป็นหกเหรียญนะคะ ใบที่สามเป็นว้าว Eight of Pentacles นะคะ ก็คือว่าหนึ่งเหรียญโตๆนั่นเองนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะนะคะ เขาก็บอกว่าคุณมีความสุขตามอัตภาพดีนะคะ วันนี้นะมีความสุขกายสุขใจสบายจิตดีนะคะ มีการดูแลบริวารนะ หรืออาจจะได้รับเงินนะคะ หรือว่าอาจจะไปแบ่งปันเงินทองให้กับผู้อื่นได้จับจ่ายใช้สอยทั้งทำบุญทำทานอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นวันที่คุณไปทำบุญก็ได้นะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญโตๆเขาบอกว่าคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ อาจจะเป็นเงินจากโชคลาภหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะได้รับทรัพย์รับโชคนั่นเองนะคะ อ่า ไม่แน่ว่าวันที่หนึ่งที่ผ่านมาคนวันอาทิตย์ถูกหวยกันหรือเปล่าเนาะนะคะ นะ อ่า ขอไพ่ทับพิเศษให้คนวันอาทิตย์หนึ่งใบค่ะ อ่า เขาบอกว่ากิจการงานใดนะคะ ก็มีการขยับขยายไปทางที่ดีขึ้น จะเจริญงอกงามงอกเงยนะคะ วันนี้เป็นวันดีๆของคนวันอาทิตย์จริงๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อที่คนวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับคนวันจันทร์นะคะ ขอสามใบนะคะ โอ้ใบแรกออกมาเป็นสามดาบเลย ใบที่สองหนึ่งเหรียญโตๆนะคะ และใบที่สามนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ สำหรับคนวันจันทร์นะคะ วันนี้ดีนะ เขาบอกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเรื่องของความ ผิดหวังนะคะ หรือว่าเสียใจใดๆนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ มีดบาดกระดาษบาดฉีดวัคซีนเป็นสิวอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เนาะนะคะ แต่วันนี้วันที่สองกรกฎาคมเนี่ยคุณจะได้โชคลาภนะคะ ได้หนึ่งเหรียญโตๆแบบนี้อาจจะได้เป็นทรัพย์เป็นเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใดๆก็แล้วแต่นะ เป็นโชคเป็นลาภเข้ามาแบบเทวดาจัดสรรให้นะคะ นะ แล้วก็บอกว่ามีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะได้แบบเงินมาแล้วไปซื้อรถใหม่อย่างนี้ก็ได้นะ ไปดาวน์รถใหม่กันเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอ่าเรียกว่าใครเดินทางมาหาคุณหรือมีข่าวดีจากทางไกลนะคะ ข่าวดีเรื่องการทำงานก็ได้ เรื่องของงานก็ได้นะ มีโชคดีเรื่องเงินแล้วก็ยังมีโชคดีเรื่องงาน สองอย่างเบิ้ลก็ได้ไม่ผิดนะคะนะ ขอไพ่ทักพิเศษคนวันจันทร์หนึ่งใบนะคะ อ่าเขาบอกว่าเงินที่คุณได้มานะพอมันเข้ามาปุ๊บนะคะมันก็จะออกไปปั๊บเลยนะคะ เป็นการเป็นสภาพคล่องการใช้เงินนะคะ เป็นการหมุนเงินแต่มันเป็น infinity คุณเห็นไหมนะคะ มันเป็น infinity เพราะฉะนั้นการเงินที่มันเข้ามือมาเนี่ย มันก็ยังคงจะเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แล้วมันก็อาจมีการใช้ออกไปเรื่อยๆเช่นกันนะคะ ก็เป็นสภาพคล่องทางการเงินพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะนะเป็นโชคดีค่ะ มีเหรียญออกเยอะอย่างนี้นะนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันพุธอ่ะวันอังคารนะคะ คนวันอังคารขอสามใบนะคะ โอ้คนวันอังคารก็ได้เหรียญเหมือนกันเนาะ Empress ก็มานะคะ อ่าสองเหรียญก็มาเหมือนกันเลยนะคะ คนวันอังคารเขาบอกว่ามีโชคนะนะคะ หรือว่าท่านใดที่รอเงินทุนรอสินทรัพย์ใดๆ รอเงินจะได้เงินนะคะพูดง่ายๆนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่าจะได้เงินแล้ว หรือว่าได้ในวันที่สองนี้แหละนะ แล้วก็วันที่สองเนี่ยคุณก็นั่งเป็นราชินีสุขสบายกินอิ่มนอนหลับนะคะนะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะคะ อาจจะมีสภาวะอ้วนขึ้นอวบขึ้นด้วยนะ หรือว่าท่านใดที่รอน้องอยู่นะคะ อยากรู้ว่าตั้งครรภ์ไหมตรวจได้เลยนะเผื่อเผื่อเผื่อก็จะได้น้องด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่ามีสองเหรียญเข้ามาอย่างเงี้ย การเงินที่คุณรอคุณได้มาเนี่ยนะคะ มันเข้ามาปุ๊บมันก็จะออกไปปั๊บทันทีเลยเหมือนกันนะคะ ก็มีสภาพคล่องทางการเงินดีเยี่ยมเหมือนกันนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษคนวันอังคารหนึ่งใบค่ะ อุ้ยได้ Wheel of Fortune ก็คือแบบว่าชะตามันพลิกผันนะคะ ก็คือว่าสิ่งที่ อ่าไปพูดอย่างนี้ว่าเงินเนี่ยเงินที่คุณได้เข้ามาที่คุณจะได้ในวันนี้หรือเมื่อวานนี้นะคะ มันอาจจะเป็นหลักทรัพย์หรือเงินเขาเรียกว่าอะไรทรัพย์สินนะคะ มันจะอาจจะเป็นมรดกด้วยก็ได้นะ หรือว่าคุณอาจจะมีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับ อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะเงินที่คุณรอหรือว่าคุณจะลงทุนเนี่ย คุณอาจจะไปลงทุนเกี่ยวกับที่ดินก็ได้นะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่เป็นหลักทรัพย์เป็นมรดกก็ได้ หรือว่าเป็นที่ดินอย่างนี้ก็ได้นะคะนะเป็นสมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ด้วยก็ได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ในวันที่สองนี้นะหรือว่าอีกในหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าถ้าที่ผ่านมาชีวิตคุณแย่ๆเนาะนะคะ วันนี้แหละนะคะชะตาชีวิตเอ้ยชะตาชีวิตจากนี้มันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีแล้วนะคะ ก็ขอให้โชคดีเนาะไพ่ออกมาดีมากๆเลยนะคะ คนวันอังคาร ต่อไปไปต่อที่คนวันพุธนะคะ คนวันพุธได้ไพ่พระนะคะเป็นใบแรกนะ ใบที่สองเป็นสามเหรียญเนี่ยโหยมีแต่คนได้เงินน่ะ ถูกหวยกันมาหรือเปล่า ใบที่สามเป็นเด็กถือไม้เท้านะคะเขาบอกว่าคนวันพุธก็ดวงดีโดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับอ่า ในในช่วงนี้นะในวันที่สองกรกฎานี้นะคะก็คือว่าใบแรกคุณได้เป็นไพ่พระเนาะนะคะก็คือคุณอาจจะมีจิตใจที่แบบว่าตอนนี้มีความสงบร่มเย็นนะคะมีจิตใจเบิกบานมีใจสดใสนะคะอยากทำบุญทำทานนะคะหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลใดๆนะคะหรือตัวคุณเองนี่แหละนะคะเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระนะคะนะเป็นคนที่ตอนนี้ธรรมะธรรมโมนะคะแล้วก็เหมือนอาจจะบางทีคุณอาจจะแบบว่า นั่งอยู่เฉยๆแล้วคิดอะไรที่แบบว่ามันมันปรงตกนะคะหรือว่ามีสัจธรรมมากขึ้นคิดอะไรได้มากขึ้นแสงสว่างมีเชาวปัญญามีสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะตอนนี้นะในชีวิตนะแล้วก็เขาบอกว่าวันที่สองนี้นะคุณจะได้พบกับโชคลาภนะคะถ้าสมมติว่าเป็นการค้าขายเนี่ยคุณก็จะมีลูกค้านะคะมาซื้อของคุณเพิ่มนะอาจจะมีลูกค้าประจำนะคะกลับมาซื้อของคุณเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าขายดิบขายดีแหละนะรอเซ็นเอกสารสัญญาใดๆดีลงานกันนะคะก็จะได้รับ การอนุมัตินะคะประมาณนี้นะได้เซ็นนะคะรอเซ็นเอกสารก็จะได้เซ็นอยากพบเจอนะคะ connection ต่างๆใดๆนะคะเพื่อนเพื่อนฝูงเป็นบุคคลต่างๆก็จะได้พบกันนะคะเขาจะนำข่าวดีมาบอกนำโชคนำลาภมาให้ประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น Page of of Wands นะคะก็คือเขาเด็กก็ถือไม้เท้าบางคนอ่านแวนนะบางคนอ่านวอนนะคะ อ่าขอโทษด้วยนะถ้าใครอ่านแวนแล้วไม่ถูกใจวอน <laughs> เพราะเพราะติดวอนไปแล้วนะคะแวนก็ได้นะคะก็คืออ่าเด็กเด็กถือไม้เท้าเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณกำลังมีทัศนวิสัยอะค่ะที่เป็น อ่าเรียกว่าอะไรอะมองเกี่ยวกับการไกลนะคะหรือว่าการมองหางานหรือว่า สนใจงานทางไกลหรือว่ารอข่าวจากทางไกลหรือว่ารอข่าวจากเรื่องงานนะคะบริษัทใดๆที่คุณแบบว่าไปติดต่อคอนแทคหรือว่าไป อ่าพยายามที่จะเหมือนกับว่า มองหาลู่ทางอะเนาะนะคะเกี่ยวกับการงานความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะก็คือว่าคุณจะรับข่าวดีนั่นแหละนะนะคะสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณมองหาสิ่งที่คุณจ้องจดจดจ้องจ้องอยู่นะคะแล้วก็อีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่อ่าเรียกว่าองค์กรให้ความยอมรับนะคะว่าเป็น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 บุคคลที่อ่าซื่อสัตย์ต่อองค์กรนะคะนะใช้ใช้ได้มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะคะสำหรับองค์กรอีกในหนึ่งนะอันนี้นะคะก็เป็นได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันพุธหนึ่งใบนะ อุ้ย ได้เหรียญโตๆอีกอ่ะวันนี้ทำไมหนึ่งเหรียญขยันมากๆเลยค่ะทำงานดีมากเลยนะคะ <laughs> ทำงานเก่งนะหนึ่งเหรียญวันนี้ออกปัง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 เลยนะวันวันพุธถูกหวยหรือเปล่านะคะจะได้เงินแหละนะจะได้เงินได้โชคลาภรับข่าวดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้คนวันพุธดีๆปังๆมากๆเลยฮะมองแล้วอิจฉานะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือดีค่ะทุกอย่างคือดีวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะคนวันพุธนะขอให้ take time กับมัน enjoy กับมันนะคะต่อไปไปต่อกับคนวันพฤหัสบ้างนะคะ คุณก็ได้ยินเสียงดิฉันสับไพ่กันเนาะดิฉันไม่ได้ make ขึ้นมาแบบหยิบมาวางให้คุณนะ เนี่ยสับแชบแชบแชบนะคะก็คือแบบออกมาดีก็ดีใจด้วยค่ะวันไหนออกไม่ดีก็อย่าด่ากันนะ คนพฤหัสขอหนึ่งใบก็เป็นไพ่เหรียญอีกอภเจ้าขนลุก ก็หนึ่งเหรียญอีก เอาสิ อ่าแต่มีห้าดาบมานิดหน่อยนะคะคนวันพฤหัสนะ สุดท้ายก็เป็น The Star นะคะดีใจจัง คนวันพฤหัสเราก็เอาใจช่วยคุณมาตลอดนะคนวันพุธพฤหัสเนี่ยแบบ อ่าดวงเขาจะแบบว่าแบบขึ้นขึ้นลงลงแบบสวิงมากเลยนะคะ นะอ่าสำหรับคนวันพฤหัสนะคะเขาบอกว่าคุณได้รับโชคแหละนะไม่วันที่หนึ่งก็วันที่สองเนี่ยนะคะที่ผ่านมาหรือว่าได้รับในวันนี้แหละนะมีโชคมีลาภนะคะอาจจะเป็นเรื่องของ เม็ดเงินการเงินหรือว่าได้รับเงินนะคะหรือว่าเป็นโชคลาภนะคะใดๆที่คุณจะได้รับนะเป็นเทวดาจัดสรรให้นะคะได้แบบฟลุกๆอ่ะนะคะได้แบบไม่ได้คาดหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของภาระหน้าที่หรืออ่าอุปสรรคใดๆนะคะเขาบอกว่าคุณอย่าน้อยใจเลยนะถ้าคุณจะต้องฝ่าฟันมันอยู่แต่เพียงลำพังนะคะ เป็นมันเป็นเพราะว่าคุณนะทำได้นะคะนะแล้วก็ทำไปเถอะนะเพราะว่าคุณทำมันก็จะสำเร็จค่ะนะอย่าอย่าเสียเวลาน้อยใจให้มัน มันมันเปลืองมัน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  worse นะคะมันไม่โอเคเนาะนะคะก็คือทำมันไปเลยนะคะทำทำมันไปก้มหน้าก้มตาทำเดี๋ยวมันก็สำเร็จนะคะแล้วเขาบอกว่าได้ The Star มันเนี่ยคุณจะมีความสุขความสมหวังนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะจากสองมือของคุณที่คุณทำมาอะไรอย่างเงี้ยน้ำพักน้ำแรงคุณเนี่ยคุณจะได้สมหวังด้วยนะคะตามนี้เลยนะคะโอเคมากๆขอไพ่ทักพิเศษให้คนพฤหัสหนึ่งใบ โอ้แต่มันออกมาห้าห้าไม้เท้านะคุณนะห้าไม้เท้านี่ก็ต้องระวังเรื่องของอุปสรรคนะคะอาจจะเป็นอุปสรรคที่เกิดจากคนนะคะอาจจะเป็นการที่แบบว่าเหมือนกับว่า ไม่ช่วยเหลือแล้วยังมาขัดขวางอีกหรืออาจจะคุณอาจจะมีเรื่องของการประสบปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะผิดใจไม่ลงรอยกันอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะภายในองค์กรนะคะคนกับคนเหล่านี้หรือว่าไปพบเจอข้างถนนก็ได้แต่คุณอย่าไปใส่ใจเลยก็คุณก็ อ่าพยายามที่จะอ่าถ้าสมมติว่าไปพบเจออะไรที่มันแบบว่าไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยคุณก็พยายามที่จะหลีกหลีกไปดีกว่านะคะมันได้จบเร็วเพราะว่า ในชีวิตคุณวันนี้มันไม่ได้มีจุดนี้จุดเดียวที่เป็นจุดแย่นะมันมีจุดที่ดีด้วยไป take time กับจุดที่ดีดีกว่าเวลาไปใช้กับจุดที่ดีดีกว่านะคะโอเคต่อไปไปที่ต่อที่คนวันศุกร์เลยนะคะ โอ้ย คนวันศุกร์ออกมา อ่า หกไม้เท้านะคะ ใบแรกก็คุณมาวินเลยนะ ใบที่สองเก้าเหรียญพระเจ้า เอ๊ะทำไมไพ่พวกคุณดีจังวันนี้ ใบสุดท้ายเป็นเก้าดาบนะคะ นิดๆหน่อยๆกรุบๆนะ สำหรับคนวันศุกร์เขาบอกว่าวันนี้นะ หรือที่ผ่านมานะคะ เรื่องเรื่องราวต่างๆของคุณมันคลี่คลายนะคะ แล้วก็อ่าคุณก็มีความสุขมากขึ้นสบายมากขึ้นนะคะ ได้อวยยศได้ขี่หลังม้าแล้วเนาะนะคะ ไม่ต้องไปเดินพื้นสู้รบปรบมือกับใครอะไรเงี้ย สงครามมันจบแล้วทุกอย่างมันก็สงบมากขึ้นนะคะ รวมถึงตัวคุณก็ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ อันนี้อันนี้คือพูดตามไพ่นะ ก็คือเปรียบเปรยกันตามไพ่นะคะ ก็ชีวิตของคุณในช่วงนี้มันก็จะเป็นเช่นนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะสบายขึ้นนะคะมาแล้วก็เหมือนกับว่าได้รับตำแหน่งใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้ บางคนก็อาจจะได้อวยยศรับตำแหน่งใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะชีวิตก็อาจจะแบบว่าเออจากที่แบบว่าตรากตรำมาก็มียานพาหนะแล้วอะได้รถประจำตำแหน่งก็ได้เนาะนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าวันวันวันในวันที่สองเนี้ยคุณก็ได้รับเงินด้วยนะนะคะเก้าเหรียญนะเป็นโชคลาภนะคะ เป็นเงินที่มาจากโชคลาภนะคะของคุณนะคะนะได้รับเงินนะคะ แต่ว่ามันจะมีเก้าดาบเข้ามานิดนึงก็คือตัวคุณเนี่ยยังติดพันธนาการกับสิ่งใดๆอยู่บางอย่างนะคะ อาจจะเป็นความทุกข์หรือความคิดภายในใจที่คุณสร้างมันขึ้นมาเองทำให้ทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ หรือว่า คุณไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนนะคะ ก็คือบางทีมันต้องไปอ่าอยู่กับสิ่งนี้เพราะว่ามันเป็น มันเป็นจากการกระทำผลการกระทำของเรานะคะ เป็นผลการตัดสินใจของเรานะคะ ไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกอะแต่คุณถึงจะถึงจะตัดสินใจไม่ผิดอะนะ คุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าตัดสินใจแบบนี้ลงไป ฉันจะต้องติดพันธนาการแน่ๆ แต่คุณก็ยอมรับแล้วก็ทำมันนะคะ บางบางทีอาจจะทำเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อเห็นกับอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นกับใครเห็นเห็นกับความรู้สึกเห็นกับแคร์อะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยต้องจำใจทำหรือว่าต้องยอมรับที่จะทำยอมรับอย่างเงี้ย ก็คือติดพันธนาการนะคะนะคะ มันก็คือไม่สบายตัวไม่สบายใจสักนิดนึงนะ จะพูดว่าพันธนาการเดี๋ยวก็งงกันฉันติดอะไรวะนะ ประมาณนี้ก็คืออาจจะไม่สบายตัวไม่สบายใจสักนิดนึงนะคะ อาจจะไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่พลิ้วนะ ไม่ ไม่อิสระอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันยังแต่ติดติดหน่วงหน่วงอยู่นะคะ หรือบางท่านก็มีความทุกข์ใจใดๆที่เกิดจากผลการทำของคุณผลการตัดสินใจของคุณนั่นเองนะคะ แต่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยเนาะมันเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกับว่ามันมันอยู่กับตัวคุณนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ดีคุณก็ take time ในส่วนที่ดีได้นะคะ คุณก็มีความสุขกับส่วนอื่นๆของชีวิตได้นะคะ อ่า มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ ขอหนึ่งใบ อ่าไพ่บอกงานเยอะนะคะ หรือว่าภาระหน้าที่กิจการงานใดๆของคุณเนี่ยในวันที่สองเนี่ยมันเยอะนะคะ คุณต้องทำมันแหละนะต้องไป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  ไปเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องไปเคลียร์ค่ะ ประมาณเนี้ยนะ เหมือนกับว่าถ้าจานเยอะคุณก็ต้องไปล้างประมาณเนี้ยนะ ประมาณเนี้ย แต่คุณทำได้ค่ะ คุณทำได้อยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนเก่งมากๆนะคะ สิบไม้คุณรวบตึงขนาดนี้ เก่งที่สุดนะคะ เนาะ ก็เป็นวันดีๆของคนวันศุกร์แหละค่ะ อาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ก็มีโชค มีลาภ มีความ อ่า ผาสุกมากขึ้นนะคะ ชีวิตโดยรวมนะคะ โอเคเนาะ ไปต่อที่คนวันเสาร์เลยค่ะ คนวันเสาร์ขอสามใบนะคะ วันที่สองกรกฎานะ อ่า ใบแรกมาเลย เป็นไพ่ควีนเหรียญนะคะ อ่า เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ขออีกใบหนึ่งเป็นสามไม้เท้านะคะสำหรับคนวันเสาร์นะเขาบอกว่าควีนเหรียญออกมาที่ตัวเจ้าชะตานะคะ เจ้าชะตามีความอยากจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งวันนี้นะนะคะ อยากจะซื้อของหนักของใหญ่ จะเป็นซื้อบ้านก็ได้นะคะนะ เพราะว่าไพ่ใบตัดถัดไปมันเป็นสี่ไม้เท้านะคะ จะเป็นซื้อบ้านซื้อคฤหาสน์ซื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ โดยรวมแล้วดูอ่ะ ดูว่าคุณมีความสุขค่ะนะ มันไม่ได้การซื้อหรือการเสียไปซึ่งแล้วแลกมาความหนักใจใดๆเลยนะ มันดูแล้วมันดูโดยรวมแล้วคุณมีความสุขกับการช้อปปิ้งครั้งนี้มากเลยนะคะ ช้อปปิ้งของควีนเหรียญเนี่ยมันไม่ มัน มันอาจจะแบบว่า ค่อนข้างไม่ธรรมดานิดนึง อาจจะเป็นการซื้อของใหญ่ๆนะคะ อาจซื้อของที่มีคุณภาพ ซื้อของที่ อ่า มีมาตรฐานนะคะ เพราะว่าควีน ควีนเหรียญเนี่ยเขาเป็นคนที่ อ่า เขาเป็นคนเป๊ะนะคะ เป็นคนมีมาตรฐานสูง มี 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 มีรสนิยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะซื้อของที่คุณอยากได้แหละให้กับตัวเองเป็นรางวัลให้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสิ่งที่คุณแบบว่า อ่า คุณมีรสนิยมดีอ่ะนะคะ คุณก็จะซื้อของที่มันแพงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะสำหรับควีนเหรียญนะ นี่ตัวควีนเหรียญนะคะ ซึ่งมันไปเป็นตัวโชคชะตาของคุณในวันนี้นั่นเอง วันนี้คุณจะต้องมีเรื่องจ่ายแน่ๆนะคะ แต่ว่าเป็นการจ่ายมาหมอดูโดยรวมแล้วมันว่ามันแปลว่าจ่ายมาซึ่งความสุขแน่ๆค่ะ เพราะไพ่ออกมาดีหมดเลยนะคะนะ แล้วเขาก็บอกว่าคุณอาจจะมีเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้ได้อ่ามีการซื้อบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่จัดงานขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่ามีการแต่งงานก็ได้นะคะ หน้าที่การงานก็มั่นคงนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยดูสิการหลังจากที่การงานมั่นคงวันที่สองเนี่ยคุณเริ่มมองหาลู่ทางขยายกิจการการงานของคุณแล้วนะนะคะ จากสามไม้เท้านะ คุณอยากจะออกไปนะคะ ดิวดิวดิวข้างนอก ออกไปหาลูกค้าออกไปดูซิว่าตลาดมันเป็นยังไง ฉันต้องการความมั่นคงมากกว่านี้อีกนะคะ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเป็นเรื่องดีนะคะนะ ขอไพ่ทับพิเศษคนวันเสาร์หนึ่งใบแล้วกันค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคนวันเสาร์ อ่าเขาบอกว่าเนี่ยไงคุณมองหาลู่ทางทำมาหากินจริงๆอะค่ะนะคะ คุณไม่อยากจะหยุดอยู่นิ่งๆนะคะ หลังจากที่ช้อปปิ้งมาแล้วเนาะ <laughs> ประมาณนี้เนาะนะคะ ก็คือคุณมองหาอนาคตค่ะ มองหา เรื่องของกิจการการงานเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะ มองมองหาที่มันแบบว่า อ่า เรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ฉันเนี่ย อ่า ดีขึ้นกว่านี้นะคะ ประมาณนี้เนาะจะอยากจะไป อยากจะออกเดินทาง อยากจะอ่าได้ข่าวจากทางไกล อยากจะได้งานใหม่นะคะ อยากจะได้ความมั่นคงที่มันมากไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคอนวันเสาร์เนาะนะคะ ซึ่ง หมอดูโดยรวมดีทุกอย่างดีหมดเลยนะคะเนาะก็ขอให้อ่ามีความสุขกับอ่ากิจการของคุณใหม่ๆ อะไรใหม่ๆที่คุณได้มาก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณมองหาอยู่นะคะ โอเคค่ะ จบแล้วนะสำหรับคนทั้งเจ็ดวันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ดูมานะคิดว่าไพ่ดีหมดทุกวันเลยอะนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ได้รับเหรียญรับโชคกันนะคะ ก็ดูแล้วชื่นใจนะคะชื่นชื่นใจแทนท่านใดที่ถูกหวยก็มาเม้นบอกใต้คลิปบ้างนะคะเนาะก็อยากจะรู้บ้างว่าใครแบบว่าถูกหวยไม่ต้องมาแบ่งหมอลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ได้นะคะ แต่อยากรู้ว่าใครมีโชคใครมีความสุขอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็มาแชร์กันบ้างเนาะถ้าเป็นความสุขนะคะ ถ้าความทุกข์ไม่ต้องมาบอกนะ <laughs> ไม่อยากแชร์ไม่อยากอันเนี้ยไม่อยากได้อะไรที่มันเชิงลบนะคะ แต่ถ้าเป็นความสุขก็คือดีใจด้วยกับทุกคนจริงๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ